สวัสดีครับ ผมนายธงชัยใจเสงี่ยม ชื่อเล่นชื่อดินครับ ทำงานในตำแหน่งเฝ้าระวังและติดตามโรคระบาดภาคประชาชนในพื้นที่เทศบาลเมืองศรีไค งานในเดือนกุมภาพันธ์ได้รับมอบหมายให้ลงไปเก็บข้อมูลในชุมชนพื้นที่เทศบาลเมืองศรีไค เบื้องต้นในกลุ่มได้จัดประชุมแบ่งทีมและแบ่งพื้นที่ให้แต่ละทีมเข้าสำรวจ โดยแบ่งเป็นโซนหมู่บ้านที่อยู่ใกล้เคียงกันให้เข้าสำรวจและเก็บข้อมูล เป้าหมายหลักในการเก็บข้อมูลครั้งนี้คือการสำรวจครัวเรือนอย่างน้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของครัวเรือนทั้งหมดที่อยู่ในเทศบาลเมืองศรีไค รวมถึงวัดที่อยู่ภายในชุมชนนั้นด้วย
แล้วปกติเรากินน้ำนี่เราซื้อบ่จ้ะ ซื้ออย่างเดียวบ่หรือว่ามีใช้น้ำฝนซื้ออย่างเดียว
ครับซื้ออย่างเดียวเลย มีเป็นน้ำถัง
แล้วส่วนมากใช้น้ำประปาแม่นบ่จ้ะ หรือว่า
เอ่อเป็นน้ำบ่อสูบขึ้นมาครับ
ธรรมชาติ อ๋อน้ำบ่อ
ก็ประ ประปาก็มีแต่ว่า
เป็นส่วนน้อยเนาะจ้ะ
แต่ว่าส่วนน้อยผมใช้น้ำบ่อ
โดยแบบสำรวจจะเน้นสำรวจพื้นฐานความเป็นอยู่ ความพึงพอใจในด้านต่างๆ การเฝ้าระวังโรคระบาด และผลกระทบด้านต่างๆของประชาชนในพื้นที่เทศบาลเมืองศรีไค ปัญหาเบื้องต้นที่เจอ การเข้าสำรวจและเก็บข้อมูล จะทำในวันปกติทำให้เจอแต่ผู้สูงอายุที่ยังอยู่อาศัยตามบ้าน ทำให้ข้อมูลบางอย่างอาจยังไม่สมบูรณ์เท่าที่เป้าหมายต้องการ
อนามัยพวกอันนี้บ่จ้ะ
ไปประจำ
ดีอยู่เนาะจ้ะเนาะ เขาให้บริการดีอิหยังอยู่เนาะจ้ะ
ดีอยู่
ส่วนมากแม่ก็เบิ่งข่าวจาก ที วี จากมือถือซี้บ่จ้ะ หรือบ่ค่อยได้เบิ่ง ที วี
เบิ่งอยู่
เบิ่งอยู่เนาะ
นั่นโทรศัพท์ก็เบิ่งนี่ เพราะว่ามันมี Wi-Fi ก็เบิ่งอยู่
โทรศัพท์ก็เบิ่ง พักผ่อนเพียงพอ
แต่ว่าหั้นเบิ่งโดนบ่ได้ มันอยากวิ่งก็เลยบ่เบิ่ง
แยก
<chuckles>